สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับตอนนี้ก็เดือนเมษายนแล้วครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดคุยกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาระภาระทุกวันนี้มีทั้งหมดครับตั้งแต่ระดับใหญ่ๆลงมาจนถึงภาระในครอบครัวแต่อยู่ที่ว่าเราแต่ละคนเนี่ยทำตัวเป็นภาระกันหรือเปล่านะครับวันนี้คนที่จะมาพูดคุยกับเรานะครับนั่นคือบรรณาธิการผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ท่านอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณกายไพรินทร์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับและก่อนที่จะคุยกันนะครับขอประชาสัมพันธ์หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดประจำเดือนเมษายนนะครับนั่นคือ World Venture ผีดิบขายตรงสาวกโวยถูกบีบออกล่าเหยื่อนะครับคุณผู้ชมก็สามารถติดตามได้ทุกแผงหนังสือชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับกลับมาที่เรื่องของเรานะครับเรื่องของที่เกริ่นไปแล้วเมื่อสักครู่นี้คือเรื่องของการทำตัวเป็นภาระแล้วจะอยู่อย่างไรไม่ให้เป็นภาระนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราสโคปกว้างๆก่อนจากใหญ่มาเล็กในเรื่องของระดับประเทศเลยดีกว่าครับคุณกายครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยบางคนโอเคเป็นภาระเป็นเด็กตัวเล็กอะไรไม่ว่ากันแต่บางคนเนี่ยถ้าเกิดจากใหญ่ๆมาเป็นนักการเมืองเป็นผู้บริหารแต่ว่าทำงานก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แล้วก็เป็นภาระด้วยควรจะคือควรจะมีหน้าที่เยอะกว่านี้แต่เป็นภาระครับคุณกายมองว่ายังไงครับ
อืม ครับ ครับ ก็คือคนเนี่ยนะ
ครับ
มันก็มีหลายรูปแบบ บางคนเนี่ยมันก็แฝงเข้ามาอยู่ในสังคม
ครับ
คือสังเอาเฉพาะสังคมการเมืองเนี่ย
ครับ
มันมีสองอย่าง การเมืองอาชีพ นักธุรกิจการเมือง
ครับ
ไอ้นักธุรกิจการเมืองเขาเรียกว่าส่วนที่ดีมันก็มีมีไม่น้อยนะ แต่ส่วนที่เข้ามาแฝงๆเขาเนี่ยเขาเรียกเป็นกลุ่มทุนการเมือง
ครับ
เข้ามาเอาเงินไปอะไรอะไปจ่ายหัวคะแนนซื้อเสียงเลือกตั้งได้เข้ามาปุ๊บคนพวกนี้สังเกตนะไม่ค่อยมีบทบาท
ครับ
แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะพอได้เป็นสสได้เป็นรัฐมนตรี ผมเห็นหลายคนนะรัฐบาลยุคนี้ก็มีชุดนี้ก็มีคือเข้ามาเป็นใหญ่เป็นโตแล้ว
ครับ
ไม่ได้มีบทบาทเลยเลย นี่แหละคือปัญหาภาระใหญ่ให้กับสังคมไทยเลย
ครับ
ทำไมถึงพูดแบบนี้อ่ะคุณขันอาสาเข้ามาเป็นสส โอเครัฐมนตรีคุณอาจจะถูกเลือก
ครับ
ให้เป็นรัฐมนตรี ด้วยเงื่อนไขอะไรแล้วแต่นะ คนเราเมื่ออยู่บนเวทีแล้วนะมันต้องชกไอ้สมน้ำสมเนื้อหน่อยสิไม่ใช่โอ้ไม่ชกเลยเลย
ครับ
ไม่อือไม่หือเลยพูดง่ายๆนะ ไปเฉยๆอ่ะมีแต่คนชงให้
ครับ
ชงให้ทุกอย่างทุกเรื่องตัวเองไม่มีวิสัยทัศน์ไม่เคยออกมา action เขาเรียกนี่คือภาระใหญ่ที่สังคมไทยเผชิญอยู่หลายคนเลยนะสสก็มีเยอะ นั่งรัฐมนตรีก็มีอยู่หลายคนเลย นั่นแหละเราจะแก้ปัญหาอย่างไรว่าไม่คนพวกนี้เนี่ยมาเป็นภาระให้กับสังคมไทย
ครับ
ถามว่าทำไมถึงเป็นภาระอ่ะก็เข้ามาเป็นรัฐมนตรีกินเงินเดือนภาษีประชาชน
ครับ
มาเป็นสส กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนเดือนละเป็นแสนๆเลยเห็นไหมนี่แหละคือภาระนะภาระให้สังคมแบบนี้คือปัญหาใหญ่ที่เรียกแก้ไม่จบสิ้นนะครับ
ครับ ครับทีนี้ก็เรียกได้นะครับว่าคนพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นภาระให้กับประชาชน อีกเรื่องหนึ่งที่หลายๆคนนะครับประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ออกมาต่อสู้ดิ้นรนในสิทธิของตัวเอง ก็เพราะว่าคนไทยเนี่ยบางครั้งก็เสียภาษีไม่เท่ากัน คนเสียภาษีจริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่จำนวนน้อยมากในเมืองไทย ส่วนคนที่ทำมาค้าขายปกติเขาก็ไม่ได้เสียภาษีเขาก็ไม่เดือดร้อน ตรงนี้เนี่ยถามว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่มากๆ ตัวใหญ่มากๆ เราจะไปเตือนเขาไปบอกเขายังไงล่ะครับคุณกายครับ
ครับ คือพูดถึงการเสียภาษีเนี่ยนะมันก็เป็นหน้าที่
ครับ ครับ
แต่ผู้หลักผู้ใหญ่แต่คนส่วนมากที่ผู้ใหญ่หรือกลุ่มกลุ่มธุรกิจใหญ่ๆนะทำไมถึงไม่อยากเสียภาษีก็คือเข้าตลาดหลักทรัพย์ไอ้แบบนี้ไม่เสียภาษีเพราะว่ากฎหมายมันเป็นแบบนั้นใช่ไหมบางคนหลีกเลี่ยงก็มีมันเป็นธรรมชาติแต่โชคดีหน่อยรัฐบาลชุดนี้นะเขาลดภาษีนิติบุคคลสมัยก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
คิดจากกำไรนะสามสิบ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์มั้งสมัยก่อนนะ
ครับ
ลดมาเหลือยี่สิบกว่าเห็นบอกว่าล่าสุดนะแต่กฎหมายยังไม่ออกมานะเขาพยายามผลักดันให้เหลือ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบถามว่าดีไหมดีจะทำให้คนที่หลบหลบซ่อนๆเรื่องภาษีเนี่ยจะได้หันมาเสียภาษีเพิ่มมากขึ้น
ครับ
แต่มันก็น่าอยู่หรอกเมื่อก่อนเขาเก็บภาษีแพงเหลือเกินเขาก็ต้องหลบซ่อนใช่ไหม
ครับ
เก็บภาษีแพงเหลือเกินสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์งี้ทำแทบตายจ่ายภาษีรัฐหมดใช่ไหม
ครับ
อย่างสิงคโปร์เนี่ยแค่ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
สำหรับนิติบุคคลนะ ถ้าไทยนะสามารถเปลี่ยนแปลงจากยี่สิบกว่านิดหน่อยเหลือ สิบหก สิบเจ็ด เหมือนสิงคโปร์เนี่ยผมว่านะ คนจะหันมาเสียภาษีเขาเรียกไม่เป็นภาระต่อสังคมมากเพิ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับนั่นคือเป็นตัวเลขของภาษีนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนแปลง แต่ประเด็นเนี่ยอยู่ที่ว่าบางคนนะครับที่กินเงินเดือนเราอยู่เนี่ยก็คือกินเงินภาษีของพี่น้องประชาชน ตรงนี้เนี่ยตัวใหญ่มากๆทำงานก็ไม่ได้เต็มร้อย และก็เคยชินนะครับคุณกายครับ อยู่ดีๆจะไปบอกเขาว่าให้ลุกขึ้นมา active ลุกขึ้นมาใช้ความเป็นผู้นำให้คุ้มค่า ก็ยากลำบากคุณกายมองว่าวิธีการเปลี่ยนแปลงมีโอกาสมากน้อยยังไงฮะ
ครับคือจิตวิญญาณคนเนี่ยมันต้องมีนะ
ครับ
เรากินเงินเดือนของใครแล้วแต่นะ
ครับ
ไม่ว่าข้าราชการหรือภาคเอกชนนะ
ครับ
คือเรากินเงินเดือนของเขาเนี่ยนะมันต้องมีจิตวิญญาณของการ active เป็นของตัวเอง ไม่ใช่ได้มาเพราะบุญหล่นทับเท้าหรือการวิ่งเต้นหรือได้มาเพราะเส้นสายพรรคพวกเพื่อนฝูงยัดพูดง่ายๆยัดเข้ามาเป็นตำแหน่งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แต่ไม่มีบทบาทไม่มี action ไม่มีอะไรทำเพื่อประโยชน์ให้กับสังคมพี่น้องประชาชนเลยไอ้แบบนี้มันก็ไม่ไหว
ครับ ครับ
อดีตที่ผ่านมาเราอาจจะเคยตัวแบบนั้นนะ แต่ขออีกหน่อยได้ไหม อีกไม่กี่ปีนะเราก็เกษียณอยู่แล้วสามปีห้าปี
ครับ
เอาเวลาที่เหลือเนี่ยดีในตำแหน่งบทบาทนั้นนะ action มากๆหน่อย
ครับ
แสดง action แสดงบทบาทหน่อยว่าเราจะทำงานอย่างไรเพื่อให้ประชาชนมีเพื่อได้รับผลบุญจากที่เราทำเนี่ยให้เพิ่มมากกว่าเดิมได้ไหม
ครับ
เมื่อกี้โอ้ยเคยเป็นมาไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ
สามปีก็แล้วห้าปีก็แล้ว จนเกษียณก็ยังเหมือนเดิมเลยไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์แบบอย่างเดียวไอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะงั้นเรามีจิตใต้สำนึกด้วยตัวเราเองหน่อยได้ไหมไม่ต้องให้คนมามาเขาเรียกมาขับเคลื่อน
ครับ
ไม่ต้องให้คนอื่นเข้ามากระตุ้นต่อมอยากหรือกระชากวิญญาณให้เกิดความฮึกเหิมหรอกใช่ไหมเราตื่นตัวตื่นใจด้วยตัวเราเองได้ไหมไหนๆเราก็กินเงินเดือนคนอื่นแล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับ
สร้างบทบาทสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับให้เข้าตากรรมการหน่อยอย่างน้อยนะคนมันจะได้ชื่นชมชื่นชอบชื่นใจในบั้นปลายชีวิตของการทำงานของเรานะครับ
ครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับคุณกายพูดถึงการ action สิ่งที่หลายๆคนเจอมานะครับการ action ของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในประเทศไทยเนี่ยดันไม่ไปออกที่ผลงาน ดันกลายเป็นออกไปว่ามีรถนำขบวนไหมมีคนติดตามเท่าไหร่การมีคนซูฮกบารมีเป็นยังไง กลายเป็นหาทางออกไปอย่างนั้นคุณกายมองว่ายังไงครับ
ครับ คือไอ้สไตล์แบบนั้นเขาเรียกไม่ใช่ action นะเขาเรียกเสริมศักยภาพให้กับตัวเอง
ครับ ครับ
action ในผลงานเนี่ยนะมันต้องคิด
ครับ
คิดกลยุทธ์ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆที่จะพัฒนาประเทศชาติบ้านเมือง
ครับ
ส่งเสริมเติมเต็มประชาชนที่เดือดร้อนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้งก็ดี เรื่องอาหารการกินมีปัญหาก็ดีอย่างรถอะไรอะรถความเร็วใช่ไหมที่นายกบอกว่าเอามาขนผักเอามันก็ดีเหมือนกันนะ
ครับ อ่า
เมื่อก่อนผักจะเน่าใช่ไหม
<laughs> ครับ
ขนผักให้มันเร็วหน่อยเออมันก็ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่าคงไม่ขนผักทั้งขบวนหรอกมันก็ต้องมีคนคนนั่งบ้างแหละใช่ไหมเพียงแต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาเป็นตัวเติม
ครับ อ่า
ทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถขับเคลื่อนเคลื่อนย้ายผักที่มันอยู่ไกลปืนเที่ยงให้มีโอกาสเข้ามาสู่ในตลาดที่มันเร็วๆหน่อย
ครับ
ราคาผักมันจะได้มีราคาสูงๆหน่อยเมื่อกี้มาถึงปลายทางโอ้ผักเหี่ยวอย่างนี้ราคามันก็ตกฮวบฮาบเลยไอ้แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันฉะนั้นการแอก
ครับ
action หรือการพัฒนาตัวเองส่งเสริมให้คนเนี่ยนะมันดีขึ้นเนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นหน้าที่ของคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
อย่าว่าแต่คนไทยเลยคนทั้งโลกก็ทำกันนะใครมีศักยภาพทางสังคมเออฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นมันก็ยังเติมเต็มให้กับสังคมบ้างเพราะการเติมเต็มมันมีสองอย่างนะบางคนเติมเต็มด้วยจิตวิญญาณบางคนเติมเต็มให้กับสังคมด้วยต้องการสร้างภาพสร้างภาพให้ธุรกิจตัวเองเป็นหลักไง
ครับ
เห็นไหมบางทีไปทำบุญไปทำบุญนะบางทีไปทำบุญงานวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ห้าล้านสิบล้านโอ้ลงข่าวใหญ่โตเลยไอ้แบบนี้ไงเขาเรียกว่าสร้างภาพใช่ไหมเอาไปเติมเต็มให้คนที่มันด้อยด้อยโอกาสเนี่ยไอ้ตรงนี้สำคัญที่สุดนะอย่างตอนนี้ชาวไร่ชาวนานะเดือดร้อนมากๆเลยฝนก็แรงบางพื้นที่น้ำท่วมก็หนักเนี่ยพอฝนแรงหนัก
ครับ ครับ
ไม่มีเขาเรียกไม่มีรายได้เลยเลยนะเราก็ต้องมีความคิดอ่านอันแหลมคมทำอย่างไรนะให้พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนกี่เรื่องภัยแล้งเนี่ยสี่สิบกว่าจังหวัดเนี่ย ให้เขาลืมตาอ้าปากได้บ้างในภาวะฤดูกาลแบบนี้
ครับ
เนี่ยมันต้องคิดอ่านอันแหลมคมระดมกองทัพระดมกำลังไปช่วยส่งเสริมพี่น้องให้มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ครับนั่นคือเป็นในส่วนของภาพรวมนะครับในการที่ทำอย่างไรไม่ให้เป็นภาระโดยเฉพาะในส่วนของผู้นำประเทศนั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาคุยกันต่อถ้าเกิดปลีกย่อยลงมาแล้วลงมาถึงในองค์กรในบริษัททำอย่างไรไม่ให้หาเช้าอ่าไม่ให้เช้าชามเย็นชามทำอย่างไรไม่ให้ทำงานไปวันๆนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาคุยกันครับ
บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในผู้หญิงยุคใหม่
บี วัน ค่ะ บี วัน ค่ะ บี วัน ค่ะ
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
กระหน่ำซัมเมอร์ บี วัน นวัตกรรมใหม่ล่าสุดสำหรับภายในคุณผู้หญิง เพิ่มความขาวเนียน สว่างใส ดูดีมีออร่า จัดโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัว ซื้อ หนึ่ง กล่องราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี หนึ่ง กล่องหาซื้อได้ตามร้านค้าและศูนย์จำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด บี พี Progress กระหึ่มก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด ระเบิดงานยักษ์วันแห่งเกียรติยศก้าวสู่ปีที่ สิบเอ็ด สมาชิกแห่ร่วมงานกว่า ห้าพัน คน World Venture เสริมสุขยุค สองพันสิบสาม เดินหน้าชิงดำตลาดน้ำทุกด้าน สถิติวัณโรคพุ่งเฉียดแสนราย สาธารณสุขชี้ผู้ป่วยขาดวินัยเชื้อดื้อยา
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ